การ์นาโช่โดนบ่น อันโตนี่ปลดล็อก สดจัดชัดจริง @dndb ดูหนังดูบอล .com ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปคว้าชัยเหนือนิวพอร์ตเคาน์ตี้ด้วยผล 4-2 ส่งผลให้ทัพปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึก FA คัพโดยในเกมที่ผ่านมามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่พอสมควร เริ่มจากประเด็นในเกมของการ์นาโชในสถานการณ์ที่แมนยูนำอยู่ 2-0 และมีโอกาสหนีห่างเป็น 3-0 แต่จังหวะที่การ์นาโชควรต้องจ่ายบอลเข้ากลางเพื่อให้ฮอยรุนหรือบรูโน่ที่รออยู่ในจุดนัดพบเพื่อยิงประตู แต่เจ้าตัวกลับเลือกที่จะยิงเอง และสรุปลูกนั้นก็ชนคานออกไป ซึ่งจังหวะนี้สร้างความหัวเสียให้กับบรูโน่เป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่หันไปตะโกนดุใส่การ์นาโชแบบชุดใหญ่ ซึ่งหลังจากที่แมนยูพลาดโอกาสครั้งนั้น พวกเขาก็เริ่มเสียประตูที่ 1 จนกระทั่งถูกตีเสมอเป็น 2-2 ก่อนที่จะมีอีกครั้งที่การ์นาโชโดนบ่น แต่คราวนี้มาจากศูนย์หน้าอย่างฮอยรุนที่ยืนรอบอลเปิดเข้ากลางจากการ์นาโช แต่จนแล้วจนรอดปีกทีมชาติอาร์เจนตินาก็ไม่เปิดมาสักที จนสุดท้ายก็เสียจังหวะการเล่นไป และฮอยรุนก็ระเบิดอารมณ์ใส่การ์นาโชทันที ซึ่งการเล่นเกมนี้ของการ์นาโชมันสะท้อนออกถึงความอ่อนด้อยทางประสบการณ์ และความเข้าใจเกมอย่างสูง ที่ตัวการ์นาโชจำเป็นต้องเรียนรู้อีกมาก โดยหลังจบเกมบรูโน่ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเราควรต้องปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว เรามีโอกาสจะนำ 3-0 แต่เพราะบางครั้งเราต่างมุ่งจะทำประตูเองมากไป จนทำให้เกิดการตัดสินใจเล่นในช็อตที่ไม่ถูกต้องมากนัก ถัดมาคือการปลดล็อกของอันโตนี่ปีก 100 ล้านยูโร ที่ต้องบอกว่าตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานี้ เจ้าตัวเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ ทั้งเรื่องคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลรวมถึงฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำถึงขั้นตกเป็นข่าวเลยว่าแมนยูอาจจะโละทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้เลย แต่ในเกม FA คัพล่าสุดอันโตนี่ก็กลับมามีชื่อยิงประตูได้สำเร็จพร้อมทั้งมีแอสซิสต์ช่วยทีมได้อีกด้วย ซึ่งก็ถือเป็นการปลดล็อกให้อันโตนี่อย่างน้อยก็จะได้มีกำลังใจและความมั่นใจในการกลับมาทำผลงานให้ดีขึ้นกับฤดูกาลที่เหลืออีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายคือการกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาของบรรดาผู้เล่นชุดหลักปีศาจแดง ไม่ว่าจะเป็นทั้งวาราน มาติเนส ชอ คาเซมิโร่ รวมถึงคอบบี้ไมนู และบรูโน่ ที่เกมนี้พวกเขาได้ลงเล่นร่วมกันในสนามสักที หลังจากที่ผลัดกันบาดเจ็บมาตลอด และไม่สามารถยืนเป็นแกนหลักให้กับทีมได้เลย จนกระทั่งฤดูกาลนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทาง บรรดาตัวหลักของปีศาจแดงเพิ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ก็เกม FA คัพนัดล่าสุดนี้เอง ซึ่งก็หวังว่าหลังจากนี้ทั้งหมดจะหลุดพ้นจากอาการบาดเจ็บ และสามารถปรับจังหวะการเล่นเพื่อกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งตลอดเส้นทางที่เหลือของฤดูกาลจากนี้ไป สดจัดชัดจริง @dndb ดูหนังดูบอล .com